เฮ็ดมันหยอดอยู่ เปียกแสะอยู่ เมื่อคืนนี่ไปกัดเขา มึงกัดเขาหรือเขากัดมึง มาหมอน บักเฒ่ามึงเอ้ย
ฝนตกเบิดคืนแล้วบ่มีน้ำ
ช่างมันเด้ สบายดีพี่น้อง ยามเช้าๆจ้า อุ้ย แขกบ่ได้รับเชิญคือหลายแท้ ตึกกะปูเน่า
สบายดีพี่น้อง เข้าครัว มาตั้งแต่ตักฝุ่นพี่น้อง มาแต่ต้นไม้
ใส่กอไผ่ ใส่ผัก ใส่หญ้าพี่น้องเอ้ย ปล่อยงัว อุ่นแนวกินพี่น้อง เมื่อคืนนี่คลิปพอดีแท็กกินข้าวทั้งกินทั้งแล่นพี่น้องเอ้ย ลมฝนมากะโชก แรงทึมๆมา ว่าสิลงไปส่งผัดหน่อไม้ให้เจ๊ดำก็จนโทรให้เขาขึ้นมาเอาเอง ว่าแต่โทรอันนั้นก็ฮอดกึกเลยพี่น้องเอ้ย เขามาแบบด่วน <laughs> อันนี้แกงละฮวกกินอันอุ่นอันแกงเมื่อคืนเอามาแกงเองพี่น้อง เจ๊ดำแบ่งให้แล้วก็เอามาแกงเองเนาะ นี่ผัดหน่อไม้ ให้ส่ำกันผู้ละถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย ถ้าน้ำไผ่อัน พ่อไก่ทองไปหา เฮาก็เอามาเฮ็ดใส่หมูพี่น้อง ผัดใส่หมู พอดีแท้กำลังสิจี่กะปูให้เฮาพี่น้อง โอ้ย ดากนะ จี่กะปู จ้ำ เอาอันน่ะคีบ พ่อมึงมันจั่งบ่ไป
เอาใส่
มันสิไต่ไปนั่นนะ เอาเหล็กคีบนี่ยังวะ
ไปใส่
นี่แบบข้อยเฮ็ดนี่ คีบไว้แบบนี้ นี่ แล้วก็ติดเหลืองซะเนาะ <laughs> เอ้พี่น้อง อาหารเช้าแนวแซ่บ เอาขึ้นเบิดนะติ ยังสองโตจ่งไว้ให้หยัง เก็บมาเมื่อวานเขา แม่น้องดำกับเจ๊ดำบ่ได้เอานำพี่น้อง เขาบ่จ้ำอองปู <laughs> พ่อบ้านประกาศ
งั้น
แซ่บๆนำกันพี่น้อง อันน่ะเฮ็ดตกขี้เถ้าซะ จี่กะปูบ่ทันสุกพี่น้อง เจ๊ดำโทรหาด่วน กฐินกะรถไฟฟ้าเพพี่น้อง แต่ก็เอากฐินมา ย่างก็ต้องใช้เวลาพี่น้องเอ้ย ขี่รถไคแหน่ ฮอดเร็ว หำ หำ โอ้ย บ่มีหูบ่เนาะ มีซอยหม้ออยู่เนาะสู
เขาอัดปากเลยมอน บ่กูกำลังจุ่มแม่น้องดำอยู่เดียวนี่
จ่มให้ยังเฮ้ย
แล้วพวกนี้แม่มันบ่ให้กู แต่กูแต่แม่งนางงาม
สบายดีพี่น้อง
ฮิ
สบายดีพี่น้อง
ว เบิ่งนะ มา
เฮาด่าต่อหน้าเราได้เลยนะ
พี่น้อง เจ๊ดำขึ้นใส่แม่น้องดำกะทันหัน เอ้า เมื่อคืนก็กินน้อยเดียวหนึ่งน่ะ อันละฮวกน่ะสิได้ซะ
บ่ได้มีละหัวยังวะ
เออ อันนี้แม่งนะ เฮ้ย หม้อน่ะก็ตกลงปุปิปุปิอยู่ ลม ลมมา พี่น้องเอ้ย คือเป็นตาซังแท้อันนั้นบ่
ไข่เบิดขึ้นขึ้น
โอ้ย อย่าเอาคนไปได้บัดนี้นะ หำ เฮา ไปหาอีลอยบ่ลูก
บ่ได้กินยาเนี่ย ให้กินยาจังชื่ออ่ะ
ไปบ่หาอีลอยนะ สิไปอยู่
โหลด
ไปอยู่หาอีลอย
โหลดอ่างโหลด
โอ้ยสั่งเด้ เคี้ยวปื้อๆไงกะเคี้ยว
ไหลลงบ่ลำแทะ
หาสิไปบ่หาอีลอย อีลอยหักกะลูก
มีร้อยฮักกระดูกไปค่ะ
หักกะลูก กูก็ปิดเน็ตถ่ายคลิปเป็นพอกแท็กจี่กะปูให้ฮะ ไปไปค่ะจะเมื่อนะ ไปบ่ไปนะไป
แกงมาไว้น้องเมื่อคืนนี่นะ
หาไป สิเมื่ออะไรได้ มึงมกอันนั้นบ่เฮ้ย
เนอะ
นี่
แกงเอาไว้น้อง
มกบ่
อาจจะเมื่อบ่
โน่โน่
แต่เบิ่งเจ้ารถหนังใสเฮ้ยกูละปวดเบิดอะไรเมื่อคืนเนี่ย หนังใสกบเงยกบเงย มาเอาของแสบพี่น้อง มึงสูบใส่ยังเฮ้ย
กบสองตัว
กบสิสอนได้นะ
จะบอกกับใจแล้วมาตัวหนึ่ง
เจดำสุบเห็ดบดพี่น้องเอ้ย สิเมื่อน้ำเถาบ่
มาสิเมื่อบ่
ท่านไปสอนมือสิบ่ชวนนาง
อ้าว เฟื่องไงลูกสาวพอลูกสาวเขา
ลูกสาวก็อย่าแล้ว
จับเอาแหย่งเข้าไปรถบ่ซะ บ่ต้องส่วนนั่น เอาสุบ่ได้หุงข้าวติ อีร้อยว่าแซ่บก็มื้อนั้นแม่เอ้ยว่าซั่นแซ่บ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 ว่าซั่นตักข้าวสามเทื่อ
คันใส่ไข่อย่างสิแซ่บ
ห่วยไข่มันก็บ่ได้ซื้อแล้วเนาะสู <laughs> ไปเมื่อพี่น้องกินข้าวเช้าอยู่เที่ยงนาเฮา ไปพ้อกันอยู่เที่ยงนาเด้อพี่น้องเด้อ
มาหามสิเมื่ออยู่ ฮะ
สิไปจักโมงโทรหาเด้อ
ไม่ใช่
อ้าว ก็ไปสอนเถอะเด้
จักบุญบ้านละมือได้ ผ้าป้ากันยังวะ
แม่นมื้อนี้บ่
จาก กองหนึ่งลูก
เบิ่งบ่ให้เมื่อนำไปยืนงอก
เฮ้ย ว่ากูว่าจะเห็นละห่วงใหญ่สองตัว
บ่เอาลูกขวดนะเอาแต่นม
บ่แล้วก็ละหวกใหญ่นะลายอีหลีเด้อเนาะลายเติบเนาะ
แม่ท่านได้ล่างให้เด้อ
ตัวใหญ่ๆพี่ตัวละหวกนะพี่น้องเอ้ย
ใจหัวยุ่มยุ่ม
กล่องเดียวนะมันสิกุ้มยังน่ะนะ บ่
เอาบ่ส่ง
แน่ใจ เออเยอะแยะ
เอาส่งบ่เอาส่งบ่ลูก แห้ง
มือเป็นหยัง
ไปเห็ดแก้วบาดอยู่หนอคามเหรอ
หึ คือส่อแท้ โอ้ย
เลือดแล้วก็หาย
เยี่ยมกินนั่นน่ะ ไปบ้านยังเบิดสองกล่อง
น่ะไส สายกระโตเนาะ กระโตน่ะนั่งลงดูเถาสิบายเบิ่งฮ้อนบ่ อุ่มน้อยหนึ่ง มาลอดมาลูก ลอดมา จอดรถไว้ อยู่หัวบาบอยพี่น้องเอ้ย ใกล้เติบ อุ้มเธอมาลอยแขน ลอยแขน อ่ะบ้านนี้พี่น้องพอกันอยู่เที่ยงหน้า โอ้ยมาหอดแล้วพี่น้องเอ้ยผมหาถ้วยไปใส่
เอามาเอาเอง จะนั่งทากิน
โอ้ย อุ้มมันก็ลอยแขน ลาเอ้ยลาลา ขึ้นมาไหมลูก โอ้ยเฮ็ดบดกระด้างดำเอาน้ำแม่บักดำมาว่านนี่มาสูบสกบสองโตผู้ โอ้ได้กินแนวแซ่บพี่น้องซุปเห็ดบดปะทะอ่อมลูกหวก อย่าไปบายมันเด้อ นำบ่เอามาก็ไปยืนเงาะอยู่ในข้างตู้เย็น
เออ
ก็เอามา เราแซ่บเหมือนกันพี่น้อง นี่พี่น้อง มีเกลืออยู่
ไปหาจับตัวนั้นตัวนี้เด้อไฟช็อตเด้อยังพอ
มีเกลือแจหนึ่งห้ามตู้เย็นเถ่าแห่งเพ่อย่าไปจับเด้อลูก
เฮ้ยไก่อย่าเฮ็ด มาตกใจ
ทานหน่อไม้เรือเมื่อคืนนี่เนาะชุบเห็ดบัวเจดำ ตอนใหญ่ท่ะเนาะ
เบิ่ง
แนวหมากเถาแม่ได้นี่นะ
นั่นอีมี่สิไปคบเพิ่น
แกงลูกหัวเจดำน่ะอ่อมเอาน้ำแล้วกับมกเอาน้ำ มาพี่น้อง กินข้าวก็เริ่มแซ่บแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเฮาก็ตื่นมาอยากโลด
ปู
เอามาเฮ้ยติ๊บข้าวมา
ปูปู
มาทำสิกินบ่อีปูน่ะ เออ ไปน่ะนอนเบิ่งโทรศัพท์อยู่ในบ่อนพู บ่ปากน้ำอีกได้ ฝนลมเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยพอที่แท็กกับ ไปโมบุญตากฝนไป บุญแจกข้าวอีพออะไรพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง สำบายดีปลาลุง สำบายดีปลาลุงพูนปินไปทั้งผู้
หันมาทุเออเด้นะเด้นะ
มา ปูเอออยาก พี่ยังมาพี่ อย่ามันเอาข้างหนึ่งต่ำข้างหนึ่งสูง
มันดีปะลุง
ไผพาเห็ดนะ มันก็เงี่ยงแล้ววะ
ก็เอาข้างนี้ลง
มันคือลงบ่ได้ซะ
เอามาบังเลี้ยงติบข่าวนี่เอาไปเพาะ
เอาข้างนั้นขึ้นบัดนี้
มาพี่น้องกินข้าวเช้าข้าวเสี่ยวนำกัน มาเอิ้นปลาลุงกินข้าวแล้วบ่
แม่ไปลงกินข้าวนำกัน
โอ้ยผูกขวัก มาเอิ้นปลาลุงกินข้าวดู โน
อืม
เอาจับใส่ปากให้มันเลย
จะมาได้ตัว มันมี
จับอองกับปูนะ โค้งมันกับบ่มีลูกล่ะ <coughs> โค้งมันก็ฮอบ่มี เอา
แต่บอก
แปลกๆใช่ไหม
กินแล้ว กินแล้ว ใช้บ่วง โหน้ำบักหามผมไม่ถามมา น้ำสิกินบ่ข้าวเจ้านี่ ข้าวเจ้ากินบ่ กินข้าวเจ้าดีดอกกินบ่
มาพี่น้อง
อืม กินเลย
อย่ากินโลด กราบสวัสดีพี่น้องยำสวยๆกับบ่สวยไปได้พี่น้องเอ้ย แป้งน่ะเขากำลังกินคือกันเทียงลังน่ะก็ได้
นั่งลง
มาหาแมว
อย่าตักแมวอย่าตักแมว
ถึงละเจ้า
จักเงาะ
โอ้ย
ไผว่ามันบ่เงาะน่ะ เงาะแล้วนี่จังมาน่ะ
เฮาย่างก่อนก็หาย
เนี่ย มานั่งเพียม
หนังไม่รู้
มานั่งพี่เด้อ
หนังเฮียงขาวไป
มานั่งพี่สิจูบตัวนี้ให้
บ้า
อืม
ข้าวจูบน้ำมันหายไป
เอา
อมเขา หนัง
จะเราขี่รถใหญ่แล้วเขา
ผมเหมือนเขาเตรียมนมให้ซองปอง
จองฟองเลยนะ
ว่านกับเบิดซองเลยไปสอน มันไปน้ำนะ
นั่นลอย จะเราขี่รถใหญ่แล้ว ไปได้สิขี่รถใหญ่ หืม บ่ ไปได้สิขี่รถนะ
ห้ามไปกี่เบอร์ไหน
ขี่รถออกมาพี่
ไปแม่ไปเฮียงขาวไหม ให้คือรถเนาะ
ตื่นมาเลยกินรถบอก
มันจะครบเดี๋ยวไปบายหาง
เอามาให้อีกต่อ
เฮ็ดเวียกแล้วแหละพี่น้องตื่นมาก็เวียกไปเวียกมัน
ก็บอกกินติดนั่น เอาเจ็บเหงามากินข้าว เย็นดู
ใครเอาทิปขาวไหมแม่ นี่ทิปขาว ทิปขาวใครเอา ใคร
หิวมาลูกหิวมา
เอามา เอามาทิปขาว
มันหนา
เอามาแล้ว
หิวบ่ขึ้น
ดึกดึกดึก ดึก เอามึงไหม
มันหนัก
เอามามิ
คือด้านนักมันต่างหาก แล้วด้วยชิม
ดูเขา
เฮ้ยชิม
เอา
ก็จะจิ้มข้าวเจ้าข้าวเหนียว ก็จะจิ้ม ยังก็สุกให้บ่อย
เจ้า แต่ว่าเฮายังบ่ทันเฮาก็ยังบ่เข้าใจนะว่าจะซิมอันนี้จะซิมอันนี้แบบพวกเอียงมาเขา
เขาห้าง ให้บดเขา
เฮาก็เดี๋ยวว่า
เนื้อเขาจุ
บอกไปว่ามันกินอองกับปูกินเลยลูก กินแล้ว แม่บอกตัวหอนไปขึ้น มันไปตากแดดน้ำวัน
อืม
อุ้มจะไปหู มันจะใกล้
มันบนมันอยู่น้ำพอไม่ใช่
มันบ่รู้ ขอก็เอาเงินกินน้ำ มาอยู่เอาไปน้ำเลย โอ้ยบ่วงกับมาโปงสแปะนี่ มาสดทั้งมันดอก จูให้อีกแน่ เอาอีกบ่ หัว แซ่บบ่ถูกย่าเอาแม่
บ่ถูกกับบ่ถูกดอก
บ่ถูกกับบ่ถูก นะหูคือยังในเขานะเขานะบ่เอาจากดิเอาแต่ตอนน้ำใหม่นะ เป็นอะไรเขานะ ย่านเบื่อบ่ฮัม หูแท้ๆอันเขานะ
ว่าคือ อีนั่นง่าย ผมลงไปเอาคือมาให้ลอย
เนาะ
ลุงเอาต้นน่ะ
โอ้ย เอามาเถอะ
หืม
เอามาเถอะเอาเข่งขัดเนาะ
กันอย่าง
แพงเลย
เอามาดามมือ เขากลับมานำเนาะ
หน้ามือก็บ่ได้
เอามาให้ร้อยเบิกนี่
เนี่ย
มันใหญ่หลาย
โอ้แม่เบิกกระดูก
แม่มึงอุ้มเขาเด็ก มันมีแต่นั่ง
มันรักกินข้าวเจ้าของเหนียวพี่น้องเอ้ย น้ำอย่าบายมันจะหลุกเด้อ
อืม
มาอีเดียเท้าจูบให้เนี่ย ฮะ
นี่นะ
แกงคือกันนะแกงแม่มันก็จูบให้
เออ กัดมือ
เป่า เป่าเท้านะแม่ <laughs> อันแนวใส่ถ้วยลงให้เท้านะมันจะเริ่มเงื่องอยู่นะ ฮะ
อ๋อ
อย่าบายมันเด้อม่อนเด้อ เขาสิกินกันยังหวานเนี่ยเฮ้ย
เนาะ หมดเนาะ
มา เขาไปจูบหา
เอ๊ะ ก็ยินเขาแม่
กินข้าวแมว
อืม
จังหมันจังเงิน
ผักให้นั้นมีสีดินนะ
มาเอาเลยไหมลูก ไป คายทิพย์คายทิพย์ เอา
นี่เขาว่า เนาะมันจะ นกปากน้อย
คิ้วจะให้แมงดา
หมอ
แมงดาตัวแม่เนาะ
นอกมันเหนียวเถอะมันเหนียวมันเลย
ต้องเสียหน้าว่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ตัวป่วน <laughs> พ้อกันคลิปหน้าจ้าสบายดี ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องช่องเจ้สายแดกช่องพอดีแท็ก